อัปเดตหัวใจเลยค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างกับแฟนใหม่
เออยังไม่อยากใช้คำว่าแฟนเอาเป็นว่าเพิ่งรู้จักกันเพิ่งทำความรู้จักดีกว่าค่ะ มันยังไม่ได้เป็นแบบความสัมพันธ์ยังไม่ได้เป็นแบบเป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไรอย่างงี้กันคือเหมือนกับเป็นเพื่อนกันมากกว่า ก็เริ่มคือจิ๊บก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเออถ้ามีใครเข้ามาเราก็ไม่ปิดโอกาสที่จะได้คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ถือกับว่า เออคุยแล้วอนาคตจะเป็นยังไงยังตอนนี้ยังตอบไม่ได้จริงๆค่ะ
ตอนนี้ได้มาคุยกับผู้ชายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วอ่ะเขาคุยกับใครก็ได้ไม่ได้ดูว่าเป็นเพศอะไร แต่แค่ดูว่าเขาเป็นคนยังไงมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะจิ๊บดูที่สิ่งที่เขาเป็นมากกว่าค่ะ
ครับผมตอนตอนนี้เขามีทำคะแนนขนาดไหน
ก็จริงๆก็คืออยู่ในช่วงแบบคุยคุยกันอยู่เลย ยังไม่ยังไม่ได้แบบเฮ้ยรู้สึกแบบยังไงคือให้เริ่มจากเป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเข้ามาตอนนี้จิ๊บจับเป็นเพื่อนไปหมดก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ต้องดูไว้ก่อน
เขาเอาใจ
ต้องยังตอบไม่ได้เลยเพราะมันยังแบบยังแบบสั้นมากอะสั้นเกินไปที่จะตอบได้ว่าแบบเออดูแลดีหรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความที่แบบว่าจิ๊บเคยคบเขามาก่อนแล้วแบบเขามันแบบเอาใจใส่ดีอะไรเงี้ยสมมติถ้าจะคุยกับผู้ชายอย่างเงี้ยต้องมีข้อนี้หรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วจิ๊บดู
อ่า
จิ๊บเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่ขนาดนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาจิ๊บไม่ได้ต้องการคนที่ดูแลเอาใจใส่ขนาดนั้นจิ๊บต้องการคนที่เข้าใจจิ๊บจริงๆรับในสิ่งที่จิ๊บเป็นได้แล้วก็รักเราจริง ๆ มากกว่าจิ๊บดูตรงสามข้อนี้ถ้าเกิดเขาทำได้ก็ ดูไปก่อนจริงๆต้องใช้เวลาค่ะ
ตอนนี้ใช้คำว่าโสด
ตอนนี้ยังโสดอยู่ค่ะกล้าพูดเลยค่ะ
อ่า
รอก่อนนะคะ
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะ